มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ของโรงเรียนวัดวังก์วิเวการาม หนึ่ง สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า สอง ตรวจวัดไข้ก่อนเข้าโรงเรียน สาม ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้ง สี่ เว้นระยะห่างจากผู้อื่นอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร ห้า ทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัส หก ลดความแออัดไม่จัดกิจกรรมที่มีการสัมผัส
สำหรับการดำเนินการนะครับก่อนเปิดภาคเรียน หลังจากที่โรงเรียนนั้นได้รับทราบ นโยบายจากกระทรวงและก็จากสพฐนั้น ทางโรงเรียนก็ได้ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ว่าโรงเรียนเรานั้นพร้อมที่จะเปิดดำเนินการ เรียนการสอนในวันที่หนึ่งกรกฎาคมได้ ซึ่ง ทางคณะกรรมการ ก็ได้ ให้ความเห็นชอบ หลังจากนั้น โรงเรียนก็ได้นำเรื่อง จากที่ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาเข้าที่ประชุมของคณะครู แล้วก็มีการวางแผนโดยการให้คุณครูแต่ละชั้นนะครับก็ไปสำรวจ บ้านเด็กนักเรียนว่า มีบ้านนักเรียนคนไหน ที่พร้อม มีทีวี มี กล่องรับสัญญาณดาวเทียมที่สามารถดู ผ่านช่องทาง ดี แอล ที วี ได้ นักเรียนคนไหนที่มีโทรศัพท์ มือถือที่สามารถเรียนออนไลน์ได้นะครับก็ให้คุณครูไปสำรวจ จากที่คุณครูนั้นได้ไปสำรวจก็มาเข้าที่ประชุม แล้วก็วางแผนต่อซึ่ง ทางโรงเรียนก็ได้ข้อมูลมา ของเรานั้นนะครับโรงเรียนวัดวังมันดีอย่างว่า ในชุมชนเรานั้นก็ได้ใช้ช่องทางของเคเบิลทีวี ทางโรงเรียนก็เลยไปขอความร่วมมือจากชุมชนและก็เจ้าของเคเบิลทีวีเพื่อทำการ เชื่อมสัญญาณ นะครับถ่ายทอดของ ดี แอล ที วี ให้กับนักเรียน ส่วนนักเรียนที่ ไม่มีอุปกรณ์อย่างเช่นถ้าเป็นนักเรียนที่อยู่ฝั่งฝั่งน้ำนะครับฝั่งน้ำเนี่ยตรงนั้นจะไม่มีไฟฟ้าใช้ กับทางโรงเรียนก็ได้กรรมการช่วยเหลือ โดย จัดหาน้ำมัน ใช้สำหรับในการปั่นเครื่องและก็จัดหากล่องรับสัญญาณให้กับ นักเรียนโดยแบ่งออกเป็นกลุ่มๆแล้วก็แบ่งกันว่าเอ๊ะกลุ่มนี้สมมุติว่าอนุบาลสองมีอยู่สามคนก็ไปเรียนที่บ้านนี้นะครับปหนึ่งปสองมีกี่คนแล้วก็จะเป็นกลุ่มๆครับตามบ้านซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองเป็นอย่างดีหลังจากนั้นเนี่ย ทางโรงเรียนก็ได้ได้ให้คุณครูเนี่ยประจำชั้นก็จะทำใบงาน นะครับโดยเอาใบงานนี้ไปให้กับนักเรียนถึงบ้าน นะครับโดยในหนึ่งสัปดาห์จะมีไปส่งใบงานและก็ไปรับใบงาน เมื่อรับส่งใบงานแล้วก็ นำปัญหาในแต่ละอาทิตย์นั้นในแต่ละสัปดาห์นั้นก็มาพูดคุยกันเพื่อจะได้ ร่วมกันแก้ปัญหาในระดับต่อไป สำหรับ การจัดการเรียนการสอน เนื่องจากโรงเรียนวัดวังวิเวการามเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ เพราะนั้นเนี่ย การจัดการเรียนการสอนเนี่ยมันจะเต็มรูปแบบไม่ได้เราต้องดำเนินการอย่างเข้มข้น ตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข โดย เราจะแบ่งนักเรียนออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่ง ก็จะมาเรียน จันทร์พุธศุกร์ กลุ่มที่สอง ก็จะมาเรียนอังคารพฤหัสและก็วันเสาร์ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า ในช่วงนี้นั้น ทางคุณครูก็ต้อง ทำงานหนักและก็เหนื่อยหน่อยเพราะว่าจะต้องจัดการเรียนการสอนถึงวันเสาร์รวมหกวันนะครับ ทีนี้ในการจัดการเรียนการสอนนั้นเราก็ต้องดำเนินการตามมาตรการ ของกระทรวงโดย เมื่อนักเรียนมาที่โรงเรียนปั๊บเนี่ย ก็ต้องมีจุดคัดกรองก่อน ทั้งนักเรียนทั้งครูและบุคลากรทางการศึกษา ถ้าเกิดคัดกรองแล้ว นักเรียนคนไหนบุคลากรคนไหนที่มี อุณหภูมิสูงเกินกว่าที่กำหนดก็คือ สามสิบเจ็ดจุดห้า ขึ้นไปเนี่ยเราก็จะไม่เข้าโรงเรียน ประการที่สอง นักเรียนจะต้องมี หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าในการป้องกันเชื้อโรค ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประการที่สาม เราก็มี จะได้มีจุด ล้างมือตามจุดต่างๆหรือว่ามีเจลแอลกอฮอล์อย่างเพียงพอ นะครับ มาตรการที่สี่ เมื่อนักเรียนเข้ามาแล้วก็ต้องมีการเว้นระยะห่างทางสังคม นะครับโดยเฉพาะเวลาอยู่ในห้องเรียนนั้น ก็เราจะมีจัดสถานที่ไว้มีโต๊ะเรียนห่างกันประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรเป็นอย่างน้อย นะครับ ประการต่อมา ก็มีการ ทำความสะอาด พื้นผิวสัมผัสที่นักเรียนสัมผัสบ่อยๆเช่นในห้องเรียน ตามพื้นอาคารเรียน นะครับแล้วก็มีการเช็ด โต๊ะเก้าอี้เพื่อทำความสะอาดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ นะครับทั้งก่อนเรียนและก็หลังเลิกเรียน ประการต่อมา มีการลดกิจกรรม การเรียนการสอนที่เป็นกลุ่มซึ่งเป็นที่รวมของนักเรียนจำนวนมากอันนี้เราก็จะลด ตรงนี้ นะครับ ประการต่อมา ทางโรงเรียนก็ได้ ขอความร่วมมือจากหน่วยงานสาธารณสุขอำเภอเพื่อประสานกับบุคลากรมาให้ความรู้ แก่บุคลากรก็คือคุณครูและก็บุคลากรทางการศึกษาเพื่อจะได้ รู้ ข้อปฏิบัติในการดูแลรักษาตัวเอง ประการต่อมาก็คือเรามีช่องทางนะครับช่องทางสำหรับให้ทางโรงเรียน หรือว่าคุณครูได้ติดต่อกับผู้ปกครองนะครับเพื่อ จะได้ทำความเข้าใจกัน แล้วก็ประการสุดท้ายนะครับคือ เราจะขอความร่วมมือกับผู้ปกครอง ถึงการปฏิบัติตน นะครับการปฏิบัติตนในการป้องกันโรค นะครับอันนี้คือมาตรการ ที่โรงเรียนกระทำอย่างสม่ำเสมอ นะครับ
ค่ะ จากการที่ ทางโรงเรียนกับคณะกรรมการสถานศึกษาได้ได้มีการประชุมก่อนเปิดภาคเรียนนะคะจะให้เด็กมาเรียนยังไงจะต้องปฏิบัติยังไงให้ให้ ไม่ให้ติดโรคค่ะให้ให้ปลอดภัยทั้งเด็กแล้วก็คุณครูด้วยค่ะก็คือใช้มาตรการของสปทที่กำหนดมาค่ะว่าให้เด็กมาเรียนตาม วันเว้นวันนะคะก็คือแลกเปลี่ยนกันนะคะ แล้วก็ถ้าจะถามว่าการที่เด็กมาเรียนและเด็กติดเชื้อไหมก็จริงๆแล้ว ชุมชนบ้านวังกาหรือโรงเรียนวัดวังวิเวการามเนี่ยค่ะชุมชนเนี่ยมันเพราะว่ามันเด็กที่ท่องเที่ยวเพราะนักท่องเที่ยวจะเข้ามาเยอะเราไม่สามารถจะบอกได้ว่าเด็กอ่ะจะติดหรือไม่ติดอะค่ะเพราะว่าส่วนหนึ่งเด็กอ่ะหารายได้กับนักท่องเที่ยวด้วยค่ะเราก็มีวิธีป้องกันก็คือเวลาเด็กไปโรงเรียนเราก็จะมีการตรวจ ให้เด็กล้างมือใช้เจลแล้วก็ใช้ผ้าปิดปากค่ะคือใช้หน้ากากปิดปากค่ะมันก็สามารถได้การได้อย่างหนึ่งเหมือนกันค่ะเราพยายามจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้เด็กปลอดภัยแล้วก็คนในชุมชนปลอดภัยด้วยค่ะ
ในช่วงปิดเทอมยุคโควิด สิบเก้า ทางโรงเรียนได้ให้นักเรียนเรียนออนไลน์ หรือเรียนผ่านช่อง ดี แอล ที วี คุณครูได้ทำใบงานให้นักเรียนไปทำเพื่อเพิ่มความเข้าใจให้นักเรียนในการเรียนมากขึ้น และในช่วงเปิดเทอม โรงเรียนได้ใช้มาตรการการป้องกันโควิด สิบเก้า เพื่อความปลอดภัยของนักเรียน คุณครูและทุกๆคนในโรงเรียนค่ะ และโรงเรียนได้ใช้มาตรการการเว้นระยะห่าง เช่น การเดินเว้นระยะห่าง การนั่งเว้นระยะห่าง การเข้าแถวเว้นระยะห่างค่ะ และโรงเรียนก็ได้ให้นักเรียนนำสิ่งของเครื่องใช้ของตนเองมาเอง เช่น กล่องข้าว แก้วน้ำ ขวดน้ำค่ะ และก็อยากให้โควิด สิบเก้า หายไปเร็วๆนะคะ เพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตตามปกติ ได้เรียนตามปกติค่ะ